บ้านตุ๊กตา idari สวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นเคสรักษา เรียกว่าเคสอะไรดีอะ เรียกว่าเคสการันตีดีกว่าเนาะ <laughs> จริงๆแล้วเด็กๆ เอ่อ body นี้เป็นของย้อยใช่ไหมคะนี่ อ่า แม่ แม่กับแม่ของน้องจ้ำนะคะ ลายมือสวยมาก น่ารักมากนะคะ ลายมือก็เขียน memo น้อยเล็กๆมาให้ป้านุชด้วยว่า อ่า body นี้เคยเป็นของย้อยมาก่อนค่ะ แต่ย้อยอัปเกรดย้ายวิญญาณไปร่างอื่นแล้วเนาะ แล้วก็ อ่า จะใส่หัวของน้องใหม่ก็คือหัวของน้องคนนี้อะนะคะ ก็เลยส่งมาให้ป้าทำให้ใหม่ ก็ อ่า การันตีดูแลกันไปนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ โอเค อันนี้ป้าก็ทำ ทำจอยที่คอให้นะคะ ก็ใส่แบบสวมเหมือนของย้อยเลยนะคะ อยากขออนุญาตแกะนิดนึง แม่เหล็กนี้หลุดมาแบบนี้นะคะ ป้างัดไม่ออกอ่ะ แกะไม่ออกจากตรงเนี้ย ก็เลยไม่ได้ติดกาวให้นะคะ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร ร่องรอยกาวแบบฉ่ำๆมามากเลย สงสัย อืม มัน มัน มันไปติดเอากับอีกฝั่งนึงแล้วแหละ นะคะ โอเค ก็จะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ อ่า หัวจะแน่น ไม่หลุดเนาะ ไม่เขย่าแรงมาก เขย่าแรงมาก โอเค แน่นนะคะ แล้วก็แขน แม่บอกว่า ป้าขา แขนน้องหลุด อันนี้ก็คือป้าทำให้แน่นแล้วเนาะ ไม่หลุดเนาะ จะหลุดก็ต่อ ก็ ก็น่าจะเป็นข้อต่อที่สองมากกว่านะคะ ก็วิธีเหมือนที่ป้าบอกเลย ข้างนี้รู้สึกเหมือนจะติดกาวมานะ แต่ข้างนี้แกะได้ ถอดหัวน้องกด body หน้าหลังให้แน่น ดึงออกตรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะ อ่า สมมุติจะใส่เสื้อสวมหัว ก็ให้ใช้ปลายเล็บเนี่ยค่ะ ดันเบาๆลงไปตรงนี้ เห็นไหมคะ แขนน้องก็จะหลุดออกง่ายๆ ไม่ ข้อต่อตรงนี้ก็จะแน่น คือแน่นมากๆ ไม่ ไม่หลุดแล้วนะ ไม่ได้ติดกาวนะคะ ป้าเสริมความหนาให้ โอเค แต่ข้างเนี้ย ป้าดันไม่ออก เหมือน เหมือนถูกติดกาวมา คุ้นคุ้นว่ามีเคยบอกว่า ป้านุชขา หนูเคยหยอดกาวเอาไว้เนาะ คุ้นๆ แต่ว่าไม่ได้ไปรื้อประวัติดูนะคะ ว่า ว่าเป็นยังไง โอเค เรียบร้อย เวลาจะใส่ก็กดบอลลี่หน้าหลังให้แน่นนะคะ แล้วก็ใส่หัวน้องลงไปตรงๆแบบนี้ เรียบร้อย ร่างของ ร่างของย้อยนะคะ หนูยึดซะแล้ว หนูยึดได้เลย โอเค จับโพสท่าทางนะคะ body ที่แน่นๆ เวลาเล่นกับน้องเล่นกับเด็กๆเนี่ยค่ะ ก็จะทรงตัวได้ง่ายขึ้น เรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ป้าดูแลเด็กๆให้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รักกัน ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ